สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงจะพามาทำตับนะคะ อาหารที่เกี่ยวกับตับจะมีปัญหาว่าเขาจะไม่นุ่มนะคะ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหา จะไปทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ตับของเราก็จะนุ่มทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะต้มแกงผัดนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ครูแดงทำทอดนะ รู้จักครูแดงก่อนเป็นครูห้ากรรม สอนเด็กๆในโรงเรียน ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะ ออกมาแบ่งปันสูตรนะคะ สูตรของครูแดงเป็นสูตรจริง เป็นสูตรที่ทำเองนะคะ นี่มีสูตรให้เลย คำว่าตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สามเหลี่ยมเล็กๆ การดู YouTube จะดูสูตรได้ตรงนี้นะคะ คลิกลงไป นี่เรามาดูกันวิธีการทำก็คือในขั้นตอนแรกเนี่ย เราจะต้องทำกระเทียมก่อน กระเทียมเนี่ยต้องแกะเปลือกให้หมดเลยนะคะ ในการเจียวกระเทียมให้เหลืองสวยเนี่ย ถ้าเป็นประเภททอดตับนี่นะคะ ตามร้านอาหารหรือเราทำทานเองเนี่ย ก็ใช้วิธีการนี้นะคะ นี่สับโดยใช้มีดใหญ่กดไปกดมาเดี๋ยวเขาก็จะได้นะคะ เรามาดูวิธีการทำตับกันอันนี้สำคัญ คราวนี้ตับเนี่ยมันก็จะมีส่วนประกอบของเลือด เขาเป็นที่กรองเลือดนะคะ เป็นที่กรองที่เป็นสารพิษต่างๆ เพราะฉะนั้นเราต้องล้างออก ถ้าเกิดเราล้างแค่แป๊บเดียวเนี่ย ในส่วนของเลือดเขาจะไม่ออกมาเพราะเขาไปอยู่ในทุกเซลล์เลยนะคะ อันนี้แดงทอดก็ให้หั่นประมาณนี้นะคะ ประมาณครึ่งเซน บางนักไม่ไม่ดีนะคะ ต้องต้องให้เขามีความหนานุ่ม ก็หั่นไป ก็ไม่ไม่ต้องกว้างนัก ถ้ากว้างเนื้อเราก็จะทานลำบากนะคะ เนี่ยแบบนี้ วันนี้คุณแดงทำครึ่งกิโลนะคะ เนี่ยเราก็หั่นไปตามขนาดที่เราชอบนะคะ อย่างพวกการต้ม หรือการผัดเนี่ย ส่วนที่เป็นพังผืดนะคะ เนี่ยต้องเอาออก เพราะส่วนนี้จะทำให้เหนียว เขาก็มีตรงขั้วปอด เอ้ย ขั้วตับมีนิดเดียวนะคะ ต้องเอาพังผืดออก การล้างน้ำนี่ก็สำคัญนะ ก็ล้างหลายๆรอบ มันก็เปลืองน้ำ ครูแดงใช้น้ำแค่ครั้งเดียวนะคะ อันนี้เอาออกเลย อ่า พอเสร็จแล้ว ถ้าโบราณแล้วเขาบอกว่าต้องใช้แป้งมัน ก็คือแป้งมันจะเป็นตัวทำให้เนื้อสัตว์เรานุ่มนะคะ พวก อ่า หมู พวกปลา พวกอะไรก็ใช้แป้งมันนี่ แต่ว่าครูแดงก็ใช้แป้งมันในขั้นตอนการขยำเอาเลือดออกนะคะ แล้วจะทำให้ตับเรานุ่มขึ้น เนี่ยเราก็ขยำไปสักพักหนึ่ง ใส่น้ำไปไม่ต้องมากนะคะ เพียงแต่ว่า ให้แป้งเนี่ยเขาได้ทำงานได้ แทรกซึมไปในเนื้อของตับ ขยำไปสักพักหนึ่งนะคะ เนี่ยจะเห็นว่าเลือดเขาออกมา แต่เขายังไม่หมดนะคะ ยังไม่พอแค่นี้ยังไม่พอ แต่ต้องใช้นะคะ วิธีนี้ก็คือ ใช้แป้งมันเอามาขยำ พอเสร็จแล้ว อ่าเราก็หา ภาชนะของเราที่เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นส่วนที่ในในแป้งมันนะคะ เราจะเอาออกมา เนี่ยออกมาล้างแบบนี้ ไม่ต้องไปล้างผ่านน้ำนะคะ เพราะว่า เลือดเนี่ยเขาจะออกมาอยู่ๆเขาจะออกมาเนี่ย อ่าไม่ไม่หมดจะต้องตั้งเขาทิ้งไว้หรือต้องคนแบบนี้ ด้วยน้ำเท่านี้เองนะคะ แล้วก็บีบบีบคนๆไปเรื่อยๆ อันนี้เขาก็ออกแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่หมด นะยังไม่หมดเนี่ยเห็นไหมพอแดงบีบปุ๊บมันยังอยู่ ถามว่าตัวเลือดเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมถ้าไป โดนความร้อนแล้วก็ประโยชน์เขาก็เหลือน้อยนะคะ เราต้องการแค่โครงสร้างของ ตับแค่นั้นเองที่มีความอร่อยแล้วก็ต้องการให้นุ่ม เราก็นวดนวดนวดไปล้างไปเรื่อยๆคิดว่าอ่ะ พอได้ละพอได้แล้วเราก็เอาออกมานะคะ คือเราจะเสียน้ำแค่นี้ไม่ต้องว่าไป ล้างห้ารอบแปดรอบใน ก๊อกน้ำไหลๆนะคะไม่ต้อง แค่นี้ มันต้องใช้เวลานะคะ อันนี้เดี๋ยวถึงขั้นตอนสำคัญ ขั้นตอนนี้แหละเป็นขั้นตอนที่ครูแดงทดลองมาแล้วนะคะ โดยใช้ผ้ามุ้ง โดยใช้ผ้ามุ้งเนี่ยพับทบ พับทบแล้วก็เอาเขาเนี่ย ไปใส่ในผ้ามุ้งนะคะให้สะเด็ดน้ำก่อน ส่วนเลือดเขาเนี่ยที่มันอยู่ข้างใน ข้างในชิ้นเขาที่ไม่ได้ เฉือนเนี่ย เขาจะถูกดูดซับด้วยผ้ามุ้งนะคะ เนี่ยผ้ามุ้งไม่ไม่เปียกนะคะเป็นผ้ามุ้งแห้งๆ เราก็เอามา กดทับเขาเอาไว้ผ้ามุ้งไม่เสียเลยนะคะเพราะมันไม่ใช่เลือดที่ มันเหลือแค่เล็กน้อยพอ พอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไปซักปุ๊บมันก็ขาวเหมือนเดิม เนี่ยเราก็กดกดเขาหน่อย ในขั้นตอนนี้เราก็ทิ้งเขาไว้เลย นะในขั้นตอนที่เราไปเตรียมของเช่นว่าเตรียมผัก เตรียมอะไรเนี่ยอันนี้เราก็ตั้งทิ้งเขาไว้ผ้ามุ้งจะดูดซับออกมานะคะ ไม่ต้องว่าไปพักหลายๆเวลาหลายชั่วโมงไม่ใช่นะคะ อันนี้มาถึงขั้นตอนในการ ทอดกระเทียมนะคะ ใช้กระเทียมเยอะหน่อย เขาก็จะหอม นะ ไม่เอาเปลือกนะคะ เป็นกระเทียมไทย ถ้าใครไม่มีก็ใช้กระเทียมจีนได้แต่ว่าความหอมจะต่างกันนะคะ เราจะทำด้วยไฟอ่อนๆ ใช้น้ำมันน้อยๆนะคะ เนี่ยไฟกลางค่อนข้างอ่อน ก็ทอดไปให้เหลือง จะอร่อยตรงนี้นะคะ จะอร่อยตรงกระเทียมนี่ เพราะว่าเขาไม่มีส่วนอื่นเลย ไม่ใช่ผัด ก็ต้องมี ขึ้นช่าย แต่อันนี้เป็นส่วนของกระเทียมทำให้กลบกลิ่นและทำให้หอม สีแค่นี้พอแล้วนะคะ แล้วนี่คุณแดงจะเอาออก เอาออกมาไว้สำหรับ โรยหน้านะคะ ที่เหลือเราก็ จะทำการ เหลือไว้นิดนึง เพื่อว่าเขาจะให้หอมนะคะ เราไม่มีกระเทียมสดใจแล้ว เราก็ เหลือเขาไว้พร้อมกับน้ำมันนิดหน่อยนะคะ น้ำมันก็ใส่ไม่มาก จะพอดี อพอเสร็จแล้วเราก็ มาปรุงเครื่องกัน เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย นะคะ ซีอิ๊วขาว หรือซอสฝาเขียวนะคะ ได้ทั้งนั้น อันเนี้ย ก็เป็นสูตรกลางๆนะคะ เดี๋ยวคุณแดงพิมพ์ไว้ให้ ก็ใส่พริกไทยลงไป อันนี้เป็นเครื่องปรุง ถ้าใครชอบรส รสหวาน อาจจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าเกิดผัดถึงจะใส่น้ำตาล ใส่น้ำเป็นนิดนึง อันนี้ก็มีแค่ รสดีนิดนึง แล้วก็มี น้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ เมื่อเราทำเครื่องปรุงแล้วเรียบร้อย เห็นไหมคะ เลือดนี่เขาติดมาเต็มผ้ามุ้งเลยนะคะ แล้วเราก็ เอาใส่ในน้ำปรุง อันนี้เป็นการทอดนะคะ ไม่ใช่ผัด ถ้าผัดเราก็ต้องไปปรุงในกระทะ เห็นไหมคะเนี่ยเลือดเต็มเลยอันเนี้ย เราไปซักออกได้ง่ายเลย แล้วก็น้ำปรุงของเราเนี่ย คลุก คลุกเคล้ากับ ตับนะคะ ให้เขาแทรกซึมเข้าไป อันนี้เขาจะซึมเข้าไปข้างในเลย เพราะว่าเราซับเอา ส่วนของเลือดเขาออกมา การทอดตับเขาจะไม่ทอดให้เขาเหลืองอะไรเลย เพียงแต่ว่าให้เขาสุกแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทอดกัน ไม่ใช้น้ำมันมากนะคะ ไฟกลาง นะ พอกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่ตับลงไป นี่นะคะ เอากระเทียมเข้าไปคลุกเลย อันนี้รสชาติก็ใคร ชอบยังไงก็ไปปรับเอานะคะอันนี้ครูแดงจะเดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้ นำเสนอสูตรกลางๆ ที่ไม่เค็มมาก นี่นะคะแป๊บเดียวเขาก็จะสุกแล้วแล้วก็ จะไม่มี น้ำเลือดออกมา จะออกมาบ้างเล็กน้อยนะคะตอนที่เรา เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่เขาจะสีประมาณนี้เลยนี่สุกแล้ว นะคะไม่มีส่วนของน้ำเลย เขาจะออกนุ่มๆหอมๆกระเทียมนะคะแล้วก็เค็มนิดๆไม่ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลจะทำให้เขาไหม้ เนี่ยสุกแล้วเสร็จแล้วนะเนี่ย หอมฉุยเลย แล้วก็ตักใส่จานสวยๆ ถ้าใครเป็นร้านอาหารก็ลองทำแบบครูแดงนะคะ เป็นเคล็ดลับที่ไม่ต้องทำข้ามวันข้ามคืน นะทำไว้เลยแล้วใส่กล่องไว้เลยนะคะออกจากผ้ามุ้งก็ใส่กล่องไว้เลยเอามาผัดเอามาต้มเลือดหมูได้ทั้งนั้นเลยนะคะเป็นวิธีการทำ ที่ให้เลือดเขา หายไปนะคะ นี่เสร็จแล้วเราก็โรยกระเทียมให้หอมเลยนะคะ เห็นไหมคะเขาจะมีน้ำออกมานิดหน่อยแต่ว่าไม่ใช่เลือดแดงๆนะ อ่าเสร็จแล้วอร่อยมากมายเลยเห็นไหมคะนี่ครูแดงทานไปแล้วเนี่ยส่วนแดงๆเนี่ยไม่ใช่นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจากครัวติดโบ by ครูแดงนะคะเม้นพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะสวัสดีค่ะ